โอเคถือว่าขึ้นมา
ระวังเลย
อืม
เทพบอกระวังค่ะ
แล้ว
ไปเฮ็ดเงินระบบป่านนี่
อยู่เฮือนนะอยู่เฮือนนะตาไซ
บอกงาน
เดี๋ยวนี้
เฮือนบุญ
นี่
เมื่อกี้นี่เรามา
เส้นละต้นพึ่ง
เร็ว
อ่ะเร็วละ
อยู่แล้วนะ
แม่นบุญลงทำแล้วโคตุเทพแล้ววะผมมาแต่วัด
แล้วแล้วยึดเป็นนักจนเพิ่งเสียบใจเสียบใจอยู่ซื่อมันสำเร็จมา
ไปเพาะยาของเฮือนหนู
อืม
อ่ะคำคูณคำคูณมือสั่นมันดี
ร้อยอ่ะ
คำคูณครับคำคูณ
ติดเครื่องบีบแต่เลยแม่
เปิดไฟของมือเอาเรื่องนี้อาการเองจอด
กลมๆดำๆ
ชุดอยู่นี่บุ
แม่เออ
นี่ขวาชุดอยู่นี่ก็ได้
หมุนหมุนหมุน
หมุนนี่
หมุนครับหมุนไฟไฟตามันหมุนหมุนในกลมๆนะครับกลมๆสีดำ
โอ้ตัวนี้
อ่านั่นแหละครับ
เคยมีรถใหม่คูณคำคูณลำรวยลำรวยเฮงเฮงทะเบียนยังหาทะเบียนยัง
เดี๋ยวนี้ผมมา
มีหรอวะทะเบียนอันนี้มันน้ำเล่มมันก็มีเนาะ
เล่นยังบ่ได้
เขาก็เปลี่ยนใหม่
ทะเบียนเก้ามันเป็นยังน้ำเล่มมันก็มี
จำไว้นะ
จำบ่ได้ค่ะ
โอ้ไปถามลูกหาคนที่ซื้อเล็กได้นี่
สิเอาซื้อลอตเตอรี่
เล็กที่ว่ามืออื่นมือฮือน่ะถามมารู้ทะเบียนยังบ่ได้จัก
นี่ได้ทุกอย่างเล็กก็ได้
โอ้มันลายพวกเฮ้ยมึงสิซื้อออกมาอ้อม
ลายกันย่างอ้อมหัวอ้อมตัวเล็กต้องตากเอารู้หรอพี่แม่ผม
ป้าใบยมเหรอวะใบยมเหรอวะ
เออดีแล้ว
ช่วยอันนี้
กากโม่ได้นี่เอาหน่วยมันได้
โอ้เนาะ
กา
เออแม่เข้าคู่ก็ได้
เฮ้ยเพื่อนพี่ก็มีเรื่องเล็กน้ำล้อมันนี่
เอารถพาเล่นพาย่าง
เดินอ้อมก็ได้เดินได้ก็เดินอ้อม